เพ็ญ
อืม
เฮ็ดคอนเทนต์นั่นแหน่ เจ้าเห็นบ่ที่อั่นเขาเจ้าลงน่ะ คลิปยอดวิวบ่แม่นน้อยๆเดะ ที่ว่าได้ผัวเฒ่าแล้วผัวลืมเฮ็ดปานใดก็ว่าบ่ได้เฮ็ด จนเลาได้หนีไปลี้พู้นใด เจ้าก็เฮ็ดได้เป็นหยังข้อยก็เฒ่าคือกันตั่ว
เอ้า ผัวเขาเจ้าเฒ่า เฮ็ดแล้วก็ว่าบ่ได้เฮ็ด
อืม
อันผัวโตน่ะติ บ่ได้เฮ็ดปานใดก็ว่าได้เฮ็ด
นั่นแหล้ว หือ บ่ได้เฮ็ดปานใดก็ว่าเฮ็ด
เออ
เย้ มันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ หึ
ก็แม่นล่ะเนาะ แต่วันวาเลนไทน์ปีกายพู้น
เอ้า
Why?
รับแม่
รับได้อยู่ติ
ติดต่อกันอยู่บ่เซาเนาะหมู่เจ้านี่รับเลย
รับเด้
รับรถ
ฮัลโหล โทรมาหยัง โทรมาหยังเดี๋ยวนี้ เออไอ้มีเมียแล้วไอ้มีลูกมีเมียแล้วบ่ต้องโทรมาแล้วเด้อ โทรมาถาม นาโคกเจ้ากับนาโคกเมียใหม่ข่อย อันใดใหญ่กว่ากันวะติ โอ้ก็นาโคกเมียใหม่พี่ละเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งสำรันมันพุ่นเนาะ เออจะโทรมาอีกเด้อจะโทรมาอีกเด้อเออเออเออ
Wow.
โอ้อย่าไห้ที่ล่ะเว้าซ้ำนั่นนี่โอ้ไห้เลยแม่เฒ่า ไห้เลย
เจ้าคือเว้าดีแท้เฒ่า
เอาเอามันเรื่องจริง
โอ้
มันเรื่องจริงแม่เฒ่า
ยเนาะจะมาเว้าดีแท้เนาะอีพ่อเว้ยโอ้
เรื่องจริง เออ โอ้ข่อยย่างอยู่ในนั้นจนวินเนาะ
จังซี่จังซี่เลย
หาหมองออกบ่ได้เออ
โอ้ยจังซี่เลยเฒ่า
เออ
โอ้ย
ยายเพ็ญให้ถามแหน่
ถามว่าหยัง ถามมาเลย
อันเรื่องจั่งว่าหั้นเจ้ากับพ่อใหญ่เป็นจั่งใด
เรื่องจังว่าน้อนาง นั่นบ่
แม่นแล้วยายเป็นจั่งใด หือ
ฮะ
เว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ย เกือบซุมื้อ
ป๊าด ส่ำมาเก่งแท้ล่ะบัดทีนี้ หือ ป๊าด
วันจันทร์ก็เกือบ วันอังคารก็เกือบ วันพุธก็เกือบ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ เกือบซุมื้อ
Why?
มีแต่มื้อเกือบเกือบ
โอ้ย ข้อยละว่าแม่นหมู่เจ้าก็เก่งแท้ ขนาดเฒ่าเฒ่า
เออ
โอ้ย มาส่างว่าเนาะ โอ้ย
ข้อยอยากหัวเด้บาดนี้ยายเพ็ญโอ้ย
สรุปแล้วเกือบซุมื้อ
แม่น